ท่านไหนกำลังมองหาปั๊มลมอึดทนราคาจับต้องได้มีอะไรรับประกันหลังการขายไว้ใช้ติดบ้านดีๆสักตัวนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดไปชมเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับปั๊มลมที่มาแรงที่สุดณเวลานี้นะครับแบรนด์ Vergin ครับจุดเด่นของค่ายนี้เลยนั่นคือเรื่องของคุณภาพที่คุ้มเกินราคานะครับต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับหัวใจหลักของปั๊มลมมีอยู่สามอย่างนะครับนั่นคือหัวสูบมอเตอร์และตัวถังนะครับซึ่งค่ายนี้เขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับเริ่มจากตัวถังนะครับเขาใส่ความหนามาถึง หนึ่งจุดห้า มิลนะครับทำให้สามารถอัดปอนด์ได้มากขึ้นซึ่งท้องตลาดจะมีความหนาเพียง หนึ่งจุดสาม มิลครับปั๊มลมครับเป็นเกรดนำเข้าจากไต้หวันนะครับสามารถทำงานต่อเนื่องได้ทั้งวันนะครับรวมถึงขนาดลูกสูบที่ใหญ่กว่าทั่วไปทำให้ลมเต็มไวเร็วทันใจไม่ต้องรอลมครับมาดูในส่วนของมอเตอร์ครับค่ายนี้ใช้เป็นมอเตอร์รอบเร็วถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับซึ่งท้องตลาดจะใช้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบท่านผู้ชมคิดตามนะครับจากที่ท่านเคยใช้ลมจะเร็วขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวครับสำหรับแบรนด์ Vergin เนี่ยเขามีครบทุกขนาดนะครับตั้งแต่ไซส์เล็กสุด สามสิบ ลิตรไปจนถึง ห้าร้อย ลิตรนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกหน้างานเลยทีเดียวครับมาดูในส่วนของค่าตัวกันบ้างครับสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ท่านได้สิทธิ์ราคาโปรถูกสุดในไทยเช่นเดิมเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่านะครับไล่ตั้งแต่น้องเล็กสุดของเรา สามสิบ ลิตรระบบ oil free เสียงเงียบลมเต็มไวที่สุดในท้องตลาดฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับราคานี้รวมค่าจัดส่งให้ท่านเรียบร้อยปลายทางได้ไม่ต้องโอนมาก่อนนะครับไม่มีอะไรต้องเสี่ยงยังไม่พอครับขออนุญาตแถมชุดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสายลมหัวเติมลมปืนเป่ากรองข้อต่อ copper สวมเร็วอีกหนึ่งชุดเอาให้ครบไปเลยครับท่านผู้ชมใช้งานได้ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบนะครับเสียเงินรอบเดียวไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับมาดูรุ่นถัดมาครับห้าสิบลิตรระบบ oil free นะครับเป็นมอเตอร์คู่อีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับปกติท้องตลาดไม่ต่ำ หกพัน ครับสำหรับ เอฟ ซี จัดให้ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับมาดูรุ่นถัดไปครับระบบสายพานนะครับขวัญใจเกษตรกรไทยนะครับเริ่มตั้งแต่ สี่สิบ ลิตรนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับนะขออนุญาตไปไวๆนะครับ เจ็ดสิบห้า ลิตร เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อย ลิตร แปดสามเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์กลางๆกำลังเหมาะสำหรับงานรถเกี่ยวงานอู่นะครับ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ สองร้อย ลิตรนะครับตัวนี้งาน car care นิยมมากๆนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับและไซส์จัมโบ้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับราคานี้ สามร้อย ลิตรนะและพี่ใหญ่สุดของเรานะครับงานอุตสาหกรรมเลยฮะห้าร้อย ลิตรนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถ้วนเท่านั้นนะครับยังไม่พอครับสำหรับท่านไหนที่สั่งซื้อปั๊มลมกับเจ้าสัวนะครับมีสิทธิ์แลกซื้อบล็อกลมไททันแท้งานไต้หวันในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแหมต้องบอกว่าโปรปั๊มลมดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะท่านไหนหาอยู่อาจจะต้องรีบสักนิดนึงนะครับเนื่องจากสต็อกมีไม่เยอะหมดแล้วขออนุญาตปรับเป็นราคาปกตินะครับท่านไหนชมคลิปจนจบต้องขอบพระคุณท่านมากเช่นเดิมที่ติดตามเจ้าสัวมาโดยตลอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าสัวเช่นเดิมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ